สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง หลังจากที่ค่อยค่อยว่ากลับบ้านค่อยสิเว้าสู่ฟังนะพอดีกลับมาบ้านกะเมื่อวานนี่เนาะอันเรื่องที่ไปสอบเมื่อวานนี่นะพี่น้อง <coughs> เมื่อวานนี่เขาให้เฮ็ดหยังแหน่บอกเขานัดประมาณ <coughs> เป็นหวัด เขานัดไปโรงเรียนนั่นวิทยาลัยนั่นสิบโมงครึ่งเขาก็ไปสิบ สิบโมงพอดีเนาะเขาก็ไปถ่ายอยู่ข้าวหนึ่งอะนะ ปนิกะเขาเอิ้นก็ไปนั่งถ่าเขาก็เอิ้นก็ไปข้างในเนาะ <coughs> พอเอิ้นเข้าไปข้างในแล้วเขาเฮ็ดหยังว่าติเขาก็เอากระดาษมาให้แผ่นหนึ่ง แล้วเขาก็ เขาเอากระดาษมาให้แล้วเขาก็ให้ทดสอบมันนะ ว่าเฮาสิได้จักคะแนนน่ะนะเขาจะมาทดสอบว่าภาษาอังกฤษเฮาเท่าใดอิหยังจังซี่นะ พอเฮาไปทดสอบแล้วเขาก็ มีข้อสอบมาให้เฮาแล้วก็ให้เฮาอ่านว่าเฮาสามารถอ่านออกบ่ ฟังหูเรื่องบ่แล้วก็เขียนได้บ่อีหยังจังซี่เนาะเขาเขาก็ เขาข้อยก็เขียนอันอิหยังล่ะอันโจทย์เขาให้โจทย์มาแล้วก็เขียน อ่าข้อสอบแล้วนะหมายถึงว่ากาตัวใดมันถูกนะคล้ายๆข้อกานั่นแหละพี่น้อง ให้โจทย์มาแล้วก็เอาข้อกาให้เฮาก็กาจังซี่เนาะ ข้อยก็คะแนนเต็มสิบแปดข้อยได้สิบเอ็ดข้อยก็เลยได้อยู่อ่า เลเวลสองเนาะมันจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่เนาะข้อยก็เลยอยู่เอ่อปสอง ข้อยก็เลยอยู่ชั้นสองพี่น้อง บัดนี้อัน พออยู่ชั้นสองแล้วบัดนี้ก็ <coughs> เขาก็ให้ไปเรียนมื้อแรกมื้อนี้พี่น้องเก้าโมงครึ่งเดี๋ยวข้อยก็สิเตรียมตัว อ่าไปเรียนหนังสือล่ะมื้อนี้ข้อยก็เป็นนักเรียนมื้อแรก <laughs> ไปเรียนปขี้ไก่มื้อแรกเด้อพี่น้องมื้อนี้นะ แต่ว่าเขาว่า คันอยู่ปสองแล้วคันสมมุติว่าเฮาเข้าใจเร็วอีหยังซี้เฮาก็ ขึ้นเอ่อเลเวลต่อไปได้ได้เลยจังซี่นะพี่น้องเลเวลสามเลเวลสี่อีหยังก็แล้วแต่ความพร้อมของตัวเฮาเองบ่ได้เกี่ยวกับชั้นใดชั้นใดนะพี่น้องแล้วแต่ คันเฮาเข้าใจเร็วเฮาเรียนเร็วเฮาเข้าใจไวเฮาก็ ไปชั้นอื่นได้ไวจังซี่นะ <coughs> บัดนี้ก็พออัน อัน ค่าเรียนเท่าใดว่าติคันสมมุติว่า อัน ประมาณร้อยสิบปอนด์นี่ล่ะพี่น้องข้อยเห็นน่ะนะแล้วก็ แบบว่า แต่ว่าของข้อยน่ะเรียนฟรีเพราะว่าข้อยอยู่ในคนฐานะยากจนพี่น้อง <laughs> หมายถึงว่ารายได้มันบ่ทัน ถึงเกณฑ์น่ะนะ
Does Daddy live there?
คันรายได้ประมาณอัน หมื่นห้าพันต่อปีนี่ก็จะได้เสียค่าเรียนเนาะแต่ของข้อยเฮาก็เริ่มเฮ็ดธุรกิจ YouTube มันบ่ทันถึงอะนะพี่น้องข้อยก็เลย
Daddy? Daddy? Hello?
บ่ทันได้
Um,
เสียค่า
I've got the sheet with the times on.
เรียนนะ
I'm taking it with me. Or do you want it?
ข้อยก็มื้อนี้ก็เตรียมตัวแล้วพี่น้องเตรียมตัวแต่งตัวให้ลูกไปโรงเรียนแล้วเจสสิก้าไปโรงเรียนแปดโมงแล้วก็ไปส่งแมทธิวแปดโมงครึ่งข้อยก็สิเลยไปโรงเรียนเลยเนาะเก้าโมงนะ เดี๋ยวอันมื้อนี้ก็สิเรียนเครื่องมือพี่น้องข้อยสิเป็นจังไดเดี๋ยวข้อยจะมาเว้าสู่ฟังอีกเนาะมื้อนี้ก็สิเป็น คลิปสั้นๆนั่นล่ะมารายงาน <laughs> ความเคลื่อนไหวเนาะนักเรียนอันปขี้ไก่สิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ จักข้อยสิเรียนได้ส่ำใดเด้อพี่น้อง อ้อ เมื่อวานนี่ก็สิมีอันจดหมายอันหลวงอะนะเขาอันเขียนจดหมายมาให้ข่อยให้ข่อยเป็นไอ้ ไปเป็นอิหยังเนาะเขาเอิ้นว่าอัน ไปเป็นคนคณะลูกขุนน่ะนะอยู่ในศาลน่ะนะพี่น้องเมื่อวานนี่อันเขาอัน มีจดหมายเชิญมาว่าให้ข่อยน่ะไป ไปเป็นคณะลูกขุนให้เขาแน่คล้ายๆว่าไปเป็นนางอยู่ในศาลน่ะนะประมาณคันสิบเอ็ดคนจังซี่เนาะก็เป็นนางอยู่ในศาลเนาะแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายก็ไปอัน ออกความเห็นว่าเขาควรจะ ผิด บ่หรือบ่ผิดอีหยังจังซี่นะข่อยก็ จักสิไปบ่ได้ไปเพราะว่าก็ต้องเบิ่งก่อนว่าอันเวลาข่อยมัน มันพอดีบ่น่ะนะมันพอดีกับแบบว่าอัน แบบว่าว่างบ่ในมื้อที่เขาเฮ็ดขึ้นศาลน่ะนะพี่น้องมันก็ข่อยก็ภาษาอังกฤษข่อยก็งูๆปลาๆกูสิไปพากันเว้าอันหัวควรกันมื้อคืนนี่กินข้าวนั่นนะว่าอัน อัน แต่ได้โตนคนนั่นอีหยังเนาะคนคนที่เฮ็ดผิดหรือผู้ผิดเด้ระหว่างเนาะอันข่อยข่อยสิไปตัดสินถูกบ่อีหยังจังซี่นะบ่ได้เป็นคนตัดสินหรอกเพียงแต่ว่าไป เขาเอิ้นว่าจังไดเป็นคณะลูกขุนน่ะนะไป ไปเห็นด้วยกับบ่เห็นด้วยอีหยังประมาณนี้นะพี่น้อง หรือว่าไปเป็นพยานหรือประมาณนี้ล่ะข่อยก็จักสิว่าจังไดเนาะอธิบายเป็นภาษาไทยบ่ถูกข่อยก็บ่เคยขึ้นโรงขึ้นศาลจังเทื่ออยู่ดีๆก็สิให้ข่อยไปขึ้นศาล <laughs> อันพ่อตรงเจสสิก้าว่าอุ้ยก็ดีแท้เพิ่นว่าข่อยบ่เคยได้ไปเฮ็ดงานแนวนี้เลยเพิ่นว่า อันอันอันไม่อันมันพ่อปู่ว่าอัน เล่านั่นอันได้เคยอิหยังแล้วเคยไปเทื่อนึงเพิ่นว่าจั่งซี้ เขาเข้าไปอยู่ประมาณอัน เท่าใดเนาะ เป็นเดือนเพิ่นว่าจั่งซี้มันสิมีเวลาบ่เป็นเดือนจังซี้นะของข่อยบ่ฮู้ว่ามันสิเท่าใดเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิไปเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะอันว่ามันจักมื้ออีหยังจังซี้นะก็ต้องไปเช็คว่ามันมื้อตรงกันบ่คันมื้อบ่ตรงกันก็บอกปฏิเสธเข้าไปจังซี้นะ นี่ล่ะก็เป็นเรื่องแปลกๆดีๆ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเจสสิก้าทำอะไรลูก ทำอะไร มื้อนี้ก็แค่นี้ล่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆคือสิมาบอกให้ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ